อาม่าคนนึงอะนะ แกอยู่ๆแกก็เดินมาแบบแหวก คนมาแล้วก็เดินแบบไหนไหน ขอดูหน้าเลยดิ อ๋อเราเนี่ย เขาบอกว่า ได้ผัวรวยใช่ไหม เฮ้ยนี่คือเสียงสะท้อนจากชาวบ้านหนึ่งปะวะเอ้ยนี่คือ perception ที่คนมีต่อเราเหรอรายการสามแซ่บล่ะเคยดูไหมเคยดูละครจนบ้างหรือเปล่าเราเองอะไรอย่างเงี้ย เราอยากทำงานแต่เราไม่อยากทำอะไรที่มี commitment ยาวนานนะเพราะว่า priority เราก็คือลูกแล้วเราก็ไม่อยากพลาดอะไร ในช่วงนี้ไปอะไรเงี้ยไม่อยากมาเสียใจทีหลังอะไรเงี้ยแต่ก็ อยากทำอะไรบางอย่างอยากหา energy ใหม่ๆแล้วก็มีอันเนี้ยเข้ามาซึ่งเป็นอะไรที่มันแบบมัน match กับความต้องการเรา เหมือนได้อาหารทิพย์
มึงสิกระเทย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 
ชมเองก็เคยดูตุ๊ดซี่มาแล้ว ตอนที่เป็นซีรีส์ใช่ไหมคะในฐานะคนดูก็คือ enjoy มากขำท้องแข็งอะตอนเราดูอะอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราคุยกับเขาแล้วเราแบบพอเขาเล่าบทเรื่องอะไรเงี้ยเราสามารถนึกภาพตามได้ว่าเอ้ยฉัน fit in ว่ะฉันอยู่ในนั้นได้แล้วเราเข้าใจแบบวิธีเล่าเรื่องแบบเติ้ลมุกของเขามุกกระเทย
Good morning hi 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 hi
เหมือนฝึกปลาตีนนี่เป็นหงส์อะ
ชมว่าชมกับกระเทยคือมีเคมีกันชมรู้สึกว่า ชมอยู่ในโลกนี้ได้ชมอยู่ในโลกของเขาได้อะไรเงี้ยชมอยู่ในหนังกระเทยได้อะถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเอ้ยมันต้องมีแบบอะไรที่แบบต้องดึงเธอลงมานะเพิ่ง announce ว่า you เป็นแบบ brand ambassador ของโชพาแล้ว you จะมาทำเหรอเราไม่ติดนะไม่เกี่ยวกัน
สวัสดี นี่กูเองเจ๊น้ำคลองหลอด
ในเรื่องคือไปทำศัลยกรรมมาจน หน้าคล้ายคลึงกับดาราซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งมากตอนที่เติ้ลมาเล่าให้ชมฟังที่บ้านอะไรเงี้ยชมก็รู้สึกว่าไม่เห็นไกลตัวเลยก็อย่างที่บอกฉันเห็นภาพตัวเองฉัน fit in หนังกระเทยสบาย ทำได้เป็นนักแสดง <laughs> บอกว่าเราก็มีความดิบความอะไรอย่างเงี้ยในตัวเราอยู่แล้วแต่ว่าพอเราไปลองเวิร์กช็อปแล้วลองไปลองต่อบทแล้วทำจริงๆแล้วมันมี detail อะไรแบบ อีกเยอะมาก
พ่อหนุ่มลองมากินกันก่อนเซ หน้าตาดีแบบนี้แม่ค้ากะหรี่อยากได้เป็นผัวนะ
มันจะมีความแบบไม่แคร์ ไม่ damn ไม่ give a fuck จริงๆ ที่มันจะต้องออกมากับทุกอย่างกับทางกายภาพทั้ง inner วิธีพูดแม้แต่หางเสียงการจบประโยคไม่ว่าในละครเรื่องไหนเราไม่เคยต้องละทิ้งอะไรพวกนี้แต่พอมาตรงเนี้ยเราต้องละจริงๆหัวใจของเรื่องนี้ก็คือ มันต้องเชื่อจริงๆว่า มันคือเจ๊น้ำอะ
อีเจ๊น้ำเหรอ
กูยาย่ามั้ง แม่เคที่ยืนหนึ่งในใจกูตลอดกาล
ชมก็ไม่รู้ว่ามันคือแบบว่าด้วยความเคารพหรือว่าเรื่องด้วยอะไรนะ ก็รับไปโดยปริยายกับคำว่าแม่อะไรเงี้ยคือทุกวันนี้ก็คืออยู่บ้านเนี่ยคุยกับป้าเจี๊ยบซึ่งเป็นพี่เลี้ยงอะ ก็เราก็เรียกตัวเองว่าแม่ ป้าก็เรียกเราว่าแม่ พอเรามีเด็กอยู่ในบ้านเราก็ไม่อยากให้เขาสับสนบทบาทอะไรเงี้ยเราก็จะเรียกทุกคนด้วยสรรพนามที่เด็กควรจะเรียกไปซื้อข้าวซื้อของ หยิบนี่ให้แม่หน่อยแม่ขออันนี้อันนึงได้ไหมคะกระเทยก็เรียกเราแม่เราก็แม่ก็แม่อะไรเงี้ยก็ขี้เกียจเปลี่ยนไปมา ขี้เกียจใช้สรรพนามเยอะ จำได้ว่าตอนนั้นอะ มีความคิดว่าจะฟีดอะไรลูกบ้างจะ control เขาอะไรพอเขาเกิดมาจริงๆแล้วมันทำให้เรารู้ว่าไม่ใช่ว่าชี้ซ้ายแล้วเขาจะไปซ้ายชี้ขวาแล้วเขาจะไปขวาเขาก็มีความต้องการของเขามาเหมือนกันเขามีสิ่งที่เขาอยากจะบอกเหมือนกันถึงแม้ว่าเป็นภาษาเทพแล้วเราฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย คือเราแบบว่าไหลไปกับเขาไหมให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นทำให้เราแบบว่า flexible มากขึ้นเรียนรู้ว่าอย่าเอาชนะลูกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวคอยดูฉันต้องดัดนิสัยอะไรเงี้ยคือแค่คิดว่าจะเอาชนะ ก็คือผิดแล้วอะแต่ว่ามันค่อยๆปรับกันค่อยๆเรียนรู้ slowly มันได้อะ คือถ้าใครบอกว่าเด็กคือผ้าขาวนะชมเถียงขาดใจเลยนะ มันไม่ได้แบงค์มานะเด็กอะเรามีลูกแฝดเนี่ยเราจะโดนอะไรแบบทุกอย่าง pressure ว่าแกทุกอย่างแกต้องให้เท่ากันความรักเท่ากันเวลาเท่ากันทุกอย่างก็คือต้องหาร2แบบจุดทศนิยมก็คือต้องเป๊ะในความเป็นจริงคือคนสองคนเขาไม่ได้ต้องการอะไรเหมือนกัน บางคนเขาอาจจะต้องการอันนี้เยอะแต่อีกอันนึงไม่ต้องการเลยคือเขาไม่ เหมือนกันเลยตั้งแต่วันแรกคือเราก็เห็นแล้วว่าแบบมันไม่เหมือนกันนะการอบรมการเรียนรู้หรือว่าประสบการณ์อะไรมันหล่อหลอมเขาด้วยเรื่อยๆแต่เขามีของเขามาด้วย บางคนก็จะเอาของเรามาเยอะ <laughs> บางคนก็จะเอาของคนนั้นคนนี้มาเยอะแล้วชมว่าสิ่งที่สวยงาม อีกอย่างหนึ่งนะของการมีทายาทเนี่ยคือ เราเห็นคนที่จากไปแล้ว ในตัวเขาการมีลูกมีหลานมันมีความหมายกับคนแก่คนเฒ่าหรือว่ากับคนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงอะไรเงี้ยเราเห็นแบบ การสืบทอดของ DNA อะสายฟ้าก็จะเหมือนคุณตามากพายุก็คือเหมือนคุณปู่มาก อะไรเงี้ยซึ่งสองคนนี้คือเขาแบบ เขาเสียไล่ๆกันไงสายฟ้านี่คือ physical นี่คือเหมือนคุณตาอะไรเงี้ยนิสัยก็ได้มาบางส่วนสายฟ้าจะเหมือนชมมากนิสัยเหมือนมากพายุก็จะเหมือนคุณพ่อสายตรงสายตาอะไรคือแบบหันไปมองทีแบบตกใจมองแรงมากอะไรเงี้ยเหมือนพ่อเขาพ่อเขาก็เป็นคนมองแบบ มองไม่เกรงใจอ่ะเขาไม่เคยแอบมองอะไร เขามองเลยรู้จักเขินสาวถึงขั้นที่ว่าชมจะรู้แล้วว่าเขาจะชอบคนแบบไหน ไม่ได้ขอแต่ว่าคิดนะว่าเขาเลี้ยงเรายังไงให้เราเป็นอย่างนี้เราชอบคุณสมบัติอะไรในตัวเราเราชอบที่เรารับตัวเราเองได้เรารักตัวเราที่เป็นอย่างเงี้ยซึ่งแม่ก็ไม่ได้มีคำพูดอะไรเก๋ๆไม่ได้มีคำคมอะไรแม่เราจบป.4 ทำไมฉันถึงเป็นชมพู่อารยาได้อะแม่ไม่เคยส่งเราเรียนพิเศษฉันไม่เคยได้เรียน บัลเล่เรียนแจ๊ส dance เปียโนอะไรกับเขาเลยเพราะว่าเราก็แบบมาจากครอบครัวธรรมดาแต่แม่ก็ไม่เคยคาดหวัง แล้วก็ไม่เคยพูดว่าอยากเห็นเราเป็นอะไรเลย เราก็เลยคิดว่าอันนี้แหละวะมันทำให้เราเป็นแบบนี้ก็เลย ไม่เคยแบบ คือลูกจะเป็นยังไงก็ ปล่อย อ่ะถ้ามันทำอะไรที่แบบว่ามันผิดมารยาทสังคมมันแสดงความ ไม่น่ารักอะไรดิบเถื่อนอะไรเงี้ยเราก็ขัดเกลาเขาไปอะไรแต่ว่าเขาอยากจะกิ้งเกือกอะไรกับอะไรเงี้ยก็ปล่อยถ้าเราไปห้ามเขาในทุกอย่างมันคือความมั่นใจมันหายไง เด็กมันจะเสียความมั่นใจไงไม่ใช่ประเภทที่ว่าจะทำอันนี้หันมามองหน้าแม่แล้วแบบทำได้ป่าวะอะไรเงี้ยคือเราอยากให้เขาเป็นตัวของตัวเองความเป็นตัวของตัวเองมันเป็นคุณสมบัติที่แบบมันซื้อไม่ได้อะ เลี้ยงเด็กสองคนพร้อมกันโดยที่เราก็เลี้ยงเองด้วยทำลองผิดลองถูกด้วยมันไม่ perfect หรอกวันที่ไปส่ง เข้าห้องเรียนวันแรกเนี่ยเรานึกสงสารลูกคนอื่นแทนเขาอะคือยิ่งคนที่แบบอาจจะไม่เคยได้พาลูกไปไหนอะไรเงี้ยแล้วคือออกจากอกไปแล้วแบบไปเจอแบบคนที่ไม่เคยเจอเนี่ยแต่ลูกเราคือมองไปคือมันยังเห็นกันเองอะมันยังมีกันและกันอะ หวานไหมวะยอดคู่กู
ไม่รู้เหมือนกันไงก็เราแค่อยากรู้
<laughs> ทั้งคู่คือไม่ใช่คนหวานอยู่แล้วพี่น็อตก็คือกระดาษทรายแบบเบอร์แบบว่า คบกันมาตั้งหลายปีชมเพิ่งจะได้ดอกไม้ที่ถูกใจก็คือเมื่อ วันเกิดหรือวันครบรอบที่ผ่านมาปีเนี้ย
ที่ผ่านมาไม่ได้เรียนรู้เลย
ไม่ได้ถูกใจเลยแต่ก็แบบขอบคุณค่ะไม่ค่อยอวยกันจนบางทีเราต้องทวง
ยังไง
<laughs> เป็นไงเราเลี้ยงลูกดีไหมฉันแบบ ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมว่า
ต้องการ confirm นิดนึง
ต้องการการ confirm นิดนึงอะไรเงี้ยจนแกไม่ค่อยพูดบ่อยแต่แกก็พูดว่า คือแกตัดเรื่องนี้ไปได้เลยคือแกสามารถแบบว่าออกไปลุยแล้วก็ทำ สิ่งที่เขาต้องทำโดยที่เขาไม่ต้องพะวงหลังน่ะ ซึ่งเราได้ยินแค่เราก็ โอเคแล้วว่าเธอเลือกถูกคนแล้วนะ <laughs>